อดีตนางแบบไทย ขอพูดเปิดใจครั้งแรกในรายการดัง ยู่ยี่อดีตนางแบบพูดเปิดใจหลังพ้นเรือนจำเป็นอิสระ อดีตนางแบบดังยู่ยี่ อลิสา ศาลฎีกายกคำร้องไม่รับการตัดสินจำคุก 15 ปี 3 เดือน จากกรณีที่เจ้าตัวนำโคเคน1ถุงจากประเทศเวียดนามเข้ามาประเทศไทย รวมทั้งคดีที่ทางตรวจค้น และพบว่าเจ้าตัวซุกซ่อนสัตว์ป่าคุ้มครองไว้ในบ้าน ปัจจุบันยู่ยี่ได้รับอิสรภาพแล้วเรียบร้อย ใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำนานถึง 7 ปี และล่าสุดวันนี้ 16 พฤษภาคม 2566 ยู่ยี่ อลิสาได้ควงเพื่อนซีอย่างป่าต๊อบมาเปิดใจครั้งแรกในรายการคุยแซบโชว์ ซึ่งยู่ยี่เผยว่าได้รับอิสระนานกว่า 3 ปีแล้ว ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็มีเพื่อนซีอย่างป่าต๊อบคอยอยู่ข้างๆ support และให้คำปรึกษา และคอยไปเยี่ยมในเรือนจำตลอด ยู่ยี่ยอมรับว่าในวันที่ศาลตัดสินต้องโทษเข้าไปอยู่ในคุก ตกใจมากๆ และหลังจากที่ได้เข้าไปอยู่ในเรือนจำในช่วงปีแรก พยายามบอกให้ตัวเองปล่อยวางยอมรับว่าทำไม่ได้ มีแต่ความรู้สึกอยากจะออกจากจุดนี้ เพราะตอนนั้นลูกยังเล็ก 2 ขวบครึ่ง เขาจำแม่ไม่ได้เลย ทุกวันมันทรมาน จิตใจย่ำแย่มาก ร้องไห้ตลอดเวลา ช่วงนั้นป่วยต้องใช้ยาหมอจากจิตแพทย์ในการรักษา และหลังจากได้รับอิสรภาพก็รักษาตัวอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด 3 ปี นี่เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่เราไม่รับงาน หลังจากที่ได้เข้าไปอยู่ในเรือนจำ ทำให้เธอเห็นสัจธรรมบางอย่าง ได้เห็นคนในยามที่แย่ที่สุด มนุษย์ไม่ว่าจะมาจากที่สูงหรือต่ำ มีค่าเท่ากันหมด เพราะในนั้นลำบาก สถานะที่เล็กมาก และต้องแย่งกันนอน แย่งกันกิน ซึ่งยู่ยี่อยู่ในนั้นได้รับหน้าที่เป็นผู้ช่วยในโรงพยาบาลของเรือนจำ